ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะได้มีการเปิดงานเทศกาลแสงสีเสียงสดุดีพระเจ้าตากสินมหาราชร้อยเรียงเรื่องเล่าเมืองบางคล้าอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ที่อนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบริเวณปากคลองท่าลาดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานางสาวฉัตรประอรนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดงานเทศกาลแสงสีเสียงสดุดีพระเจ้าตากสินมหาราชร้อยเรียงเรื่องเล่าเมืองบางคล้าอย่างยิ่งใหญ่โดยนายสุพจน์ตรีรัตนนุกูลนายอำเภอบางคล้าได้ร่วมแสดงโชว์ในพิธีนี้ด้วยสำหรับงานเทศกาลนี้นะคะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะโดยภาคีเครือข่ายจากทุกภาคส่วนในจังหวัดฉะเชิงเทราและอำเภอบางคล้าทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการศึกษาและภาคประชาสังคมร่วมกันจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งท่านมีบทบาทสำคัญในการสร้างชาติและสืบทอดวัฒนธรรมกิจกรรมนี้นอกจากจะเป็นการระลึกถึงพระองค์แล้วยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเศรษฐกิจชุมชนโดยเฉพาะการนำเสนอวิถีชีวิตอาหารท้องถิ่นและวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ของชาวบางคล้าภายในงานก็มีกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงสดุดีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชร้อยเรียงเรื่องเล่าเมืองบางคล้านิทรรศการประวัติศาสตร์และทุนทางวัฒนธรรมร้อยเรียงเรื่องเล่าเมืองบางคล้าเวิร์กช็อปผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมเมืองบางคล้าอาทิอาหารพื้นถิ่นผลิตภัณฑ์ชุมชนชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมภาคีเครือข่ายในพื้นที่เมืองบางคล้าเที่ยวช็อปชิมสินค้าท้องถิ่นเมืองบางคล้าและการแข่งขันมวยไทย